โอ้โห 3 วัน พนักงานแพ็คมีอยู่ 2 คน 4,000 กว่าบ้านค่ะทุกคน ตอนนี้คือออเดอร์ก็ยังไม่หยุดนะคะ มารัวๆเลย มีทั้งเฟรกกาแฟ คูคูมิดก็มี ใครปวดเข่า ปวดข้อเข่ากระดูกเสื่อม เส้นเอ็นเสื่อม ใครที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีอาการเหล่านี้นะคะ เฟลเฟกเลย ตอนนี้ขายดีมาก มีทั้งแบบกล่องนะคะ แล้วก็แบบซอง ใครอยากลองเปิดใจเลย 390 บาท โอ้แล้วก็มีกาแฟด้วยที่กาแฟเพื่อสุขภาพอีกเช่นกันนะคะ สินค้าเราจะเป็นสินค้าพรีเมียมเพื่อสุขภาพ แต่ว่าตัวนี้นะคะขายในราคาแค่ 390 บาทเท่านั้น 1 กล่องมี 12 เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียม ใครที่เป็นสายกาแฟอยากดูแลสุขภาพนี่เฮเวลกาแฟเลย ก็อะไรอีกอะคูคูมิดคูคูมิดค่ะ ตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะ 990 บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติราคา 1,380 บาท ใช้คู่กันคือเลิศอิฟก็คือขาดไม่ได้วันไหนไม่ได้ใช้ก็คือหน้าสากมาก ใครอยากหน้านิ่ม หน้าใส หน้าเนียน glass skin นี่คู่นี้เลยนะคะ นี่ทุกคน 4,000 กว่าออเดอร์ค่ะ 3 วัน พนักงานแพ็คมีอยู่ 2 คน ขอบคุณลูกค้าที่ support นะคะ แล้วก็กลับมารีวิวกลับมาซื้อซ้ำให้เราเยอะมากๆ อีฟก็สัญญาว่าจะทำสินค้าดีๆ เสิร์ฟให้กับทุกคน และที่สำคัญเราทำสินค้าพรีเมียม แต่มาในราคาเอื้อมถึงได้จับต้องได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ